เหตุและปัจจัยของการล่มสลายธุรกิจโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ จะขอแบ่งกลุ่มหัวข้อใหญ่ๆได้ 3 กลุ่มหัวข้อคือ เมื่อเรามีความพร้อมทางด้านการเงินทางด้านฐานะการงานแล้ว ญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ จะลายล้อมเข้ามาขอการช่วยเหลือจากท่านตลอดเวลา ท่านอย่าเปลี่ยนสถานะของกลุ่มคนพวกนี้จากเพื่อนพี่น้องญาติมิตรกลายเป็นลูกหนี้ ถ้าเกิดท่านเปลี่ยนสถานะเขาให้กลายเป็นลูกหนี้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นท่านกำลังจะมีมิตร หายไปทีละคน มีเพื่อนหายไปทีละคน มีญาติหายไปทีละคน เมื่อท่านเข้าไปทวงหนี้เขา จงระวังให้ดีเรื่องการเงินสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อันดับที่2ก็คือ เรื่องอยู่กับตัวเองให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด ในเมื่อถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดของเราได้ ลองหาหนังสือหาตำรา หรือหางานอดิเรกอะไรทำ เพื่อที่จะต่อยอดทักษะความคิดและมุมมองของเราให้เจริญก้าวหน้าไปทางด้านสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่ ให้มันเป็นเลิศไปกว่าเดิม มันจะเกิดผลประโยชน์ยิ่ง แต่เราอยู่กับเพื่อนฝูง เราอยู่กับคนอื่น เราไม่ระวังคำพูด ความสนุกสนาน ความเกินเลยไปบางอย่าง อาจจะทำให้พูดไม่เข้าหู แล้วทำให้เกิดอาการขุ่นข้องหมองใจกันเลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องระวังให้อย่างยิ่ง สุดท้ายก็คือว่าการพูดแต่เรื่องที่จำเป็นเท่านั้น เรื่องคุณ เรื่องผม เราจะได้ประโยชน์อย่างไรในการทำองค์กรให้แข็งแรงด้วยกัน แต่เรื่องของคนอื่น บุคคลที่3ที่จะกล่าวร้ายให้เขาเสียหาย ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าเราเองไม่ได้รู้จริงทุกเรื่อง และเราเองไม่ควรไปตัดสินอะไรใครบางคนที่เราไม่รู้เรื่องจริง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ